กองบุญครึ่งค่ะ
ครูส้มบอกว่ามาลายข้อพระกรเหลือเพียงแค่กองบุญครึ่งก็จบแล้วใครจะปิดก่อนสวดมนต์เรียนเชิญครับจะสวดมนต์แล้วนะ จะสวดมนต์แล้ว
คุณน้อยยังอยู่ไหมคะ ให้อาจารย์มอบ อันนี้เซ็นไหม
โอ้ อันนี้เป็นหนังสือที่คุณน้อย ศรีรักษานะครับบูชาไปเพื่อศึกษาธรรมก็ ครูส้มก็เลยบอกว่า เหตุบังเอิญไม่มีจริงจะได้มาแถมนี่แหละได้มาที่สตูดิโอแล้วก็มีพระที่สตูดิโอรักษาไว้อยู่เป็นสมเด็จนางพญารุ่นประวัติศาสตร์มีตากาญจนาภิเษก อยู่ที่ด้านหน้านะฮะสร้างตั้งแต่ปี 2539 ครับตอนปีกาญจนาภิเษกเป็นสมเด็จนางพญาแท้จากวัดนางพญานะครับก็ขอ น้อม อาราธนาบุญกุศลทั้งหลายที่คุณน้อยศรีรักษาได้ตั้งจิตไว้ดีแล้วเนาะ ให้เกิดเป็นบุญบารมีที่เกื้อกูลพระศาสนายิ่งๆแล้วก็ขอบารมีของ สมเด็จนางพญานะครับอันสร้างในวาระกาญจนาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ประสิทธินำส่งให้คุณน้อยศรีรักษาและครอบครัวเจริญด้วยธรรมเจริญด้วยปัญญาด้วยแสงสว่างในทางชีวิตคล่องตัวทุกทิศทั้งทางโลกทางธรรมครับสาธุการครับ เดี๋ยวค่อยเซ็นนอกงาน
จะได้ อันนี้เพราะว่าลืมค่ะ
จะสวดมนต์ละ
ก็อันนี้ ขออภัยที่ลืม
เดี๋ยวพร้อมลายเซ็นนะ
ตกหล่นตกหล่น ตกหล่นในได้ดีเลย
ตกหล่นจนดีเอาแล้วนะเต็มยังเต็มยัง อีกหนึ่งกองบุญครึ่งนะคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นมาลายข้อพระกรผมสวดมนต์จบก็คงจบพอดีแหละอะ
คุณน้อยอยู่พอดีค่ะ
คุณน้อยอยู่พอดีนะสาธุการครับไม่มีเหตุบังเอิญ
เดี๋ยววันนี้คุณลอยเป็นเจ้าภาพพาน
วันนี้คุณลอยอินทวงศ์
กับคุณหนูแม่
กับหนูแหม่มธนพรหมื่นรัก
เป็นไง
สองประสงค์นิกรชายหญิงที่บูชาทุกวาระสำคัญของพระราชวงศ์นะไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว
พานนะคะ
บูชาเป็นพันเอกพันครูในวันนี้ สาธุการครับเดี๋ยวสวดมนต์ครับ
ต้นบุญลายเอง
รวมถึงท่านต้นบุญทั้งหลายด้วยนะคุณมัทุรสคุณพี่เล็กสวีเดนแม่อ้อบาร์เบอร์ไอร์แลนด์เหนือนะ โอเค มา อัญเชิญพันเอกพันครูครับ ถือว่าได้มอบในวันดีนะคุณน้อยนะ วันนวมินทร์เลย โอ้ ท่านทั้งหลายครับ
หนักทางต้อง อาจจะต้องคอ
วันนี้เป็น องค์พระพุทธรูปแบบคันธาระนะครับ
ยกนิดนึงนะคะ ยกนิดนึง ฟัง
เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้เดี๋ยวว่าจะยกไว้ตอนรันไลฟ์อันนี้จะยกไว้ตอนนั้น ต้องเอาแท่นนะ เอานี่ไงห่อหนังสือไง
สูงไปค่ะ
เหรอ
สูงไป
นี่ไงห่อสีขาวต่ำอยู่สีขาวเนี่ย
เดี๋ยวพุ่ง
ห่อหน้านะไงจะโค่นได้ไง ห่อหน้าเนี่ย
มียวบนะคะ มียวบ
เดี๋ยวจะหาอะไรหนุนพานหน่อยนะคุณนะแป๊บหนึ่งนะครับ
นิดนึง
พอแค่นี้
อ๋อ
อ่ะได้อยู่ คุณลอยอินทวงศ์ปิดให้ครับ มาลายข้อพระกรสาธุการครับ ไม่ได้ไม่มีไม่ได้นะ คุณลอยนี่เป็นตัวอย่างนะครับเมื่อกี้ผมไปอ่านดูในกระทู้ท่าน เปลี่ยน เงินเป็นบุญเปลี่ยนทุนเป็นธรรมเปลี่ยน ทรัพย์ที่ครองไว้เป็นอริยทรัพย์ครับก็ท่านเก็บพระไว้หลายองค์ตอนนี้ท่านก็ปล่อยให้ธุดงค์บ้าง ธุดงค์ไปบ้านของญาติธรรมที่ มีจิตศรัทธานะก็ได้ปัจจัยมาก็มาทำบุญกุศลนะโอ้รู้สึกว่าจะทอดกฐินไป 20-30 วัดละ สาธุการนะครับสาธุการครับ
ไม่เป็นส่วน
เดี๋ยวนะ
สำคัญหลัง
อ่ะตรงนี้นะ
เลื่อน
นี่เอาอย่างนี้นะ
อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
หมุนพานดีกว่า
ใช่ค่ะต้องเลื่อนอีกนิดนึงโอเค
โอเคครับทุกท่านครับเดี๋ยวเราตั้งจิตในการสวดมนต์เจริญภาวนาพร้อมเพรียงกันในค่ำคืนนี้นะครับ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรวมจิตสร้างบุญกุศล ในวาระ วันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาพุทธศักราช 2568 เพื่อน้อมบุญกุศลทั้งหลาย ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงสถิตอยู่ในใจไทยนิรันดร์ บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมรวมกระแสบุญกุศลให้ปรากฏเกิดอย่างสว่างไสวด้วยใจศรัทธา นอบน้อมบูชาในพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบครับสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบครับ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบครับ ข้าพเจ้าขอแสดงความนอบน้อมด้วยกายวาจาใจนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบบูชาด้วยความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรมเจ้า ต่อพระสังฆเจ้า ต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ ต่อพระไตรสิกขา รวมลงเป็นหนึ่งประสิทธิ น้อมเกิดเป็นมหาโพธิญาณบารมี ด้วยกระแสบุญแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพทั้งหลาย ประสิทธิรวมด้วยกระแสบุญกุศลอันข้าพเจ้าได้ประกอบทานรักษาศีลเจริญภาวนาไว้ทั้งหลาย ประสิทธิรวมเป็นหนึ่งเกิดเป็นมหาบารมีธรรม ขอนอบน้อมมหาบารมีนั้นนิมนต์อาราธนา สมเด็จพระปฐมบรมมหาพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธสิกีทศพลญาณที่หนึ่ง สมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐม โปรดเมตตาเสด็จมาอยู่เหนือเศียรเกล้าเป็นประธานใหญ่เป็นประธานบุญเป็นประธานมงคล น้อมอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทั้งหมดทั้งปวงในอนันตจักรวาลทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต โปรดเมตตาประสิทธิเสด็จมาเป็นประธานบุญสัมพันธ์นิรมิตรวมลงทั้งหมดให้เกิดเป็นวิมานทิพย์วิมานทองวิมานแก้ววิมานธรรมครอบเหนือเศียรเกล้ากายใจจิตวิญญาณข้าพเจ้าบัดนี้เป็นกาลเวลาแห่งการมงคล ข้าพเจ้าขอน้อมจิตสวดมนต์เจริญภาวนา พุทธังสารนังคัจฉามิ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมรัตนาพระพุทธเจ้าได้โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอุปัชฌาย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรัตนาพระธรรมเจ้าทุกพระธรรมขันธ์โปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า สังฆังสรณังคัจฉามิข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมรัตนา พระอริยสังฆเจ้าทุกรูปทุกนามโปรดเมตตาเสด็จมาเป็นพระอนุสาวนาจารย์ในการบวชจิตของข้าพเจ้า บัดนี้ดวงจิตของข้าพเจ้าเกิดความสะอาดสว่างสงบ ขอดวงจิตนี้จงเป็นไปด้วยความนอบน้อมและเคารพในพระรัตนตรัย นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมในพระสูตรอันร้อยเรียงมรรคมีองค์8เป็นปฐมแรกสุดสืบวงล้อมรอบด้วยพระสงฆ์ธรรมจำหลักมั่นคงเสมอมรรคสมานผลเทศนาดุจดังหงร่อนมังกรร่ายเอ่ยขอน้อมอาราธนาบารมีแห่งธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระธรรมบทบทแรกในการประกาศพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดขึ้นด้วยองค์บริบูรณ์ของพระรัตนตรัย ในกาลครั้งนั้นพระตถาคตเจ้าได้แสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์ณวันเพ็ญเดือน8คือวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน กรุงพาราณสี บัดนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงพระธรรมนั้นให้เกิดซึ่งพระสงฆ์คือท่านอัญญาโกณฑัญญะได้สดับแล้วเกิดดวงตาเห็นธรรมเป็นพระโสดาบัน จึงเกิดเป็นพระศรีรัตนตรัยครบถ้วนในพุทธมณฑลมงคลนั้นแล้ว การนั้นจึงทำให้ธรรมิกราชอันปรากฏด้วยธรรมจักกัปปวัตตนสูตรแสดงเป็นพระสูตรอันงดงามยิ่งเป็นปฐมแรกของพระศาสนา เราท่านทั้งหลายขอน้อมจิตในการสาธยายเพื่อยกใจขึ้นพิจารณาน้อมนำสู่มรรคาในการปฏิบัติเพื่อความบรรลุชัดในที่สุดแห่งธรรมคือพระนิพพานนั้นเถิดท่านทั้งหลาย ในพระสูตรนั้น ได้สาธยายไว้ว่า พระอานนทเถระได้สดับฟังมาว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้เสด็จประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันใกล้เมืองพาราณสี ในการนั้นแลพระองค์ได้ตรัสเตือนปัญจวัคคีย์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายที่สุดสองอย่างเหล่านี้บรรพชิตไม่ควรซ่องเสพหนึ่งคือชีวิตพัวพันกับกามกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันเลวเป็นเหตุให้ตั้งบ้านเรือนเป็นเหตุให้คนมีกิเลสหนาไม่ใช่คนที่ไปจากข้าศึกไม่ประกอบด้วยประโยชน์ เป็นความเหน็ดเหนื่อยด้วยตนฉะนั้นจึงเกิดทุกข์ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ยิ่ง ในทางที่สองนั้นเป็นการทรมานตนอันสร้างทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างหนักหนาสาหัสย่อมเกิดทุกข์แก่ผู้ประกอบไม่ได้ไปจากข้าศึกไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกษุทั้งหลายจึงต้องเดินทางสายกลางไม่เข้าไปในที่สุดสองอย่างคือไม่หย่อนเกินและไม่ตึงเกินไป ตถาคตได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วด้วยตัวเองแล้วจึงเกิดดวงตาเป็นญาณอันเครื่องรู้ญาณนี้จึงเป็นไปเพื่อความสงบระงับจากกิเลสเป็นความรู้ยิ่งเพื่อความรู้ดีเพื่อความรู้ดับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อปฏิบัติแห่งทางสายกลางเป็นไฉนสิ่งที่เป็นไป นั้นจึงประกอบด้วยองค์8ที่ประกอบกันอยู่สิ่งเหล่านั้นคือสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาเห็นชอบสัมมาสังกัปโปเป็นความดำริชอบสัมมาวาจาเป็นวาจาอันชอบสัมมากัมมันโตเป็นการงานอันชอบสัมมาอาชีโวคือการเลี้ยงชีวิตโดยชอบสัมมาวายาโมคือความเพียรโดยชอบสัมมาสติคือการระลึกชอบและสัมมาสมาธิคือความตั้งจิตชอบ8อย่างนี้เป็นองค์8ที่พาเราออกจากข้าศึกคือกิเลสได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันข้อปฏิบัติทางกลางนั้นที่พระพุทธเจ้าเป็นตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งเป็นเครื่องรู้ ได้รู้ว่าอะไรหนอได้รู้ว่าทุกข์ที่แท้จริงคืออะไร ทุกข์ที่แท้จริงนั้นคือความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความเจอกับสิ่งที่ไม่ชอบที่ไม่พอใจก็เป็นทุกข์ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่ใคร่ที่พอใจก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดและไม่ได้ตามนั้นก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่อคือทุกข์ทั้งหลายเกิดจากอุปทานขันธ์ห้าเป็นเหตุเป็นตัวทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์คืออะไรกัน สมุทโยแห่งทุกข์คือสมุทัยนั้นคือความทยานอยาก ทยานอยากเมื่อไหร่ทำให้ภพนั้นมีอีก ความกำหนัดก็ด้วยอำนาจของความเพลิดเพลินในกามก็ด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้เรายังติดอยู่ในห้วงทุกข์อย่างเสมอ ภิกษุทั้งหลายแล้วทุกขานิโรโธคือนิโรธแห่งการดับทุกข์เป็นอย่างไร ดับทุกข์ก็คือดับตัณหานั่น ดับตัณหาจนวางตัณหานั่นได้ วางได้แล้วก็ปล่อยตัณหานั้นได้ด้วยและไม่กลับไปพัวพันกับตัณหานั้นอีก นี่แหละจึงดับทุกข์ได้โดยแท้จริง องค์แปดแห่งหนทางดับทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ทำลายข้าศึกคือกิเลส เป็นปัญญาเป็นดำริเป็นวาจาเป็นการงานเป็นการเลี้ยงชีวิตเป็นความเพียร เป็นความระลึกและความตั้งมั่นโดยชอบ ทั้งหมดทั้งปวงจึงเป็นหนทางดับทุกข์ได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักขุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิทยาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราผู้ตถาคต ธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยฟัง ว่าอริยสัจเป็นอย่างไรบัดนี้เรารู้แล้วทั้งสิ้น ญาณจึงได้เกิดขึ้นด้วยปัญญาจักษุ ทั้งหลายทั้งปวงเราเรียกสิ่งนั้นว่าอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักขุได้เกิดขึ้นแล้วญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิทยาได้เกิดขึ้นแล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว เราจึงได้รู้ว่า สรรพสิ่งในจักรวาลนั้นเป็นเหตุและปัจจัยซึ่งกันและกันเราจึงได้รู้ชัดในอริยสัจสี่ด้วยอาการรอบสามจึงเรียกว่าอาการ12เรารู้ว่าต้องทำสิ่งนี้ให้หมดจดทุกรอบของการตรัสรู้ เพราะจะไม่มีความตรัสรู้ใดยิ่งไปกว่าในโลกนี้ ไม่มีในหมู่เทวดาไม่มีในหมู่มารไม่มีในหมู่พรหมไม่มีในหมู่สัตว์ไม่มีในสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ การตรัสรู้ชอบโดยอาการ12เรากระทำด้วยตัวเราเองด้วยปัญญาของเราเอง ภิกษุทั้งหลายเราขอยืนยันตนว่าเราเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมด้วยปัญญาแล้ว เราได้ตรัสรู้ชอบด้วยปัญญาแล้ว ไม่มีการตรัสรู้อื่นใดจะยิ่งไปกว่านี้ ในโลกมนุษย์นี้แม้ในหมู่เทวดามารพรหมมนุษย์หมู่สัตว์สมณพราหมณ์และเทพยดาก็ตาม ปัญญานั้นได้เกิดขึ้นแล้ว การพัวพันพิเศษในการกลับมาสู่กิเลสกับเราของเรา และการมาเกิดใหม่ไม่มีแล้วชาตินี้เป็นที่สุดบัดนี้ความเกิดใหม่ไม่มีอีก ครั้นเมื่อพระผู้มีพระภาคได้ตรัสธรรมปริยายนี้ ภิกษุปัญจวัคคีย์มีใจเพลิดเพลินยินดีในธรรมภาษิตของพระพุทธเจ้า จักษุในธรรมอันปราศจากธุลีปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแล้วดวงจิตแห่งผู้มีอายุชื่อโกณฑัญญะ ได้เข้าใจแล้วว่า ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับสลายเป็นธรรมดาธรรมจักรอันพระผู้มีพระเจ้า ให้เป็นไปได้กำเนิดขึ้นแล้วเหล่าเทวดาทั้งหลายจึงบรรลืออนุโมทนาสาธุการลั่นว่า นั่นแหละ คือจักรแห่งธรรมที่ไม่มีจักรไหนในจักรวาลสู้ได้ อันพระผู้มีพระภาคได้ดำเนินธรรมจักรนั้นให้หมุนแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี เป็นสิ่งที่สมณพราหมณ์เทวดามารพรหมและใครๆโลกนี้คัดค้านไม่ได้ ครั้นแล้วเหล่าเทวดาจาตุมหาราชจึงได้น้อมอนุโมทนาสาธุการ เหล่าภูมิเทวาทั้งหลายบรรลือเสียงให้นั่นสาธุการเหล่าเทวดาดาวดึงส์สาธุการเหล่าเทวดายามาสาธุการ เหล่าเทวดาชั้นดุสิตสาธุการเหล่าเทวดาชั้นนิมมานรดีสาธุการเหล่าเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีสาธุการ ครั้นแล้วพระพรหมทั้งหลายที่เกิดแต่พรหมโลกได้ยินเสียงของเทวดาทั้งหลายสาธุการแล้วก็บรรลือสาธุการว่า นี่คือจักรแห่งธรรมไม่มีจักรอื่นสู้ได้อันพระผู้มีพระภาคได้ให้ไปเป็นไปแล้วณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สมณพราหมณ์เทวดามารพรหมและใครๆในโลกนี้ไม่อาจคัดค้านได้ โดยคู่ขณะหนึ่งนั้นเสียงดังสนั่นในพรหมโลกด้วยประการฉนี้หมื่นโลกธาตุจึงสะเทือนเฟือนไหวสะท้านลั่นไปแสงสว่างโอภาสอันไม่มีประมาณยิ่งได้ปรากฏแล้วในโลก ยิ่งกว่าแสงของเทวดาทั้งปวงรวมกัน ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคจึงได้เปล่งอุทานคาถาว่า โกณฑัญญะผู้เจริญรู้แล้วหนอโกณฑัญญะผู้เจริญรู้แล้วหนอ เพราะเหตุนั้นท่านจึงมีชื่อว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนั้นทีเดียวเทียว เพราะดวงตาเห็นธรรม ได้เกิดขึ้นแล้วแก่โกณฑัญญะผู้มีอายุข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมกราบในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรอันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงอย่างงดงามยิ่งแล้วในเบื้องต้นได้แสดงอย่างงดงามยิ่งแล้วในท่ามกลางได้แสดงอย่างงดงามยิ่งแล้วในที่สุด แม้นพระองค์ล่วงลับดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วแต่พระบรมสารีริกธาตุยังปรากฏอยู่ในโลกธาตุใดๆข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมกราบไหว้บูชานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะวันทามิพันเตเจติยังสัพพังสัพพัตถาเนสุปฏิทิตังพุทธสารีริกธาตุงมหาโพธิงพุทธรูปังคันธกุฎิงจตุทิสาสหัสเสธรรมขันเทสัพเพตังปาทเจติยังสักการทังอหังวันทามิธาตุโยอหังวันทามิสัพพโสอิจเจตังรัตนตยังอหังวันทามิสัพพทา สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระบรมสารีริกธาตุแห่งพระพุทธองค์ทั้งหลายผู้ทรงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐได้ประดิษฐานแล้วในพระ ภายในพระสถูปเจดีย์ทั้งหลายเหล่านั้นหนึ่ง อยู่ในพระพุทธรูปปฏิมาหนึ่งพระคันธกุฎีหนึ่งพระบาทเจดีย์หนึ่งขอน้อมสักการะด้วยอาการนี้ สาธุสาธุสาธุข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอโอกาสกราบไหว้บูชาซึ่งพระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นด้วยมหาสักการะที่ตั้งจิตไว้ดีแล้วนี้สาธุสาธุสาธุข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมโอกาสกราบไหว้บูชาพระบรมธาตุแห่งพระอรหันตสาวกทั้งหลายด้วยการสักการะนั้นขอจงเป็นกุศลเป็นนิสัยเป็นปัจจัยเป็นเครื่องตามส่งให้จิตข้าพเจ้าสว่างไสวสืบไป ด้วยบุญบารมีแห่งพานเอกพานครูเบื้องหน้านี้จงนิรมิตให้เป็นเครื่องบูชาทิพย์เป็นพานเอกพานครูทิพย์เป็นดอกไม้ทิพย์ธูปทิพย์เทียนทิพย์พานบายศรีทิพย์เครื่องบูชาทิพย์อันเป็นเลิศยกด้วยจิตสว่างบรรเจิดบูชาคุณของพระพุทธเจ้าบูชาคุณของพระธรรมเจ้าบูชาคุณของพระสังฆเจ้าโดยรวมทุกประการบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกายใจจิตวิญญาณน้อมถวายบุญกุศลในการน้อมดวงจิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้เป็นองค์มหากษัตริย์เหนือเศียรเกล้าเป็นพระมหากษัตริย์ที่สถิตอยู่ในใจไทยนิรันดร์ด้วยวันนี้เป็นวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เป็นปีที่ 9 แห่งการสวรรคต ขอน้อมดวงจิตอันหมดจดถวายเป็นพระราชกุศลทุกประการด้วยอานุภาพแห่งพุทธบูชาด้วยอานุภาพแห่งธรรมบูชาด้วยอานุภาพแห่งสังฆบูชาและ องค์ทานศีลภาวนาอันข้าพระพุทธเจ้าได้กระทำไว้ดีแล้วขอน้อมถวายเป็นพระราชกุศลจงทุกประการด้วยมหาเจตนานั้นเถิดสาธุสาธุสาธุ ท่านทั้งหลายครับ บัดนี้ดวงจิตเราสว่างไสว เราได้ขับขานธรรมประกาศไปทั่วโลกธาตุเราได้น้อมกราบพระพุทธเจ้า น้อมกราบพระพุทธบาทน้อมกราบพระสรีรธาตุด้วยความสักการะ จิตเราจึงเกิดเป็นความสว่างไสวด้วยใจเบิกบานในนามครอบครัวธรรมปัญญาในนามสายบุญธรรมปัญญาในนามวงบุญพระโพธิญาณทั้งหลายและผู้สร้างบารมีพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเราขอประกาศตนว่าเราทั้งหลาย จักเป็นพุทธมามกะ เป็นพุทธศาสนิกชน ผู้เดินตามรอยพระบาทพระศาสดาอย่างมั่นคง ตามรอยพระอริยเจ้าเข้าพระนิพพาน ด้วยจิตอันเกษมสำราญขอนิพพานจงบังเกิด ด้วยจิตอันเกษมเบิกบานขอบารมีธรรมจงบังเกิดด้วยจิตอันกว้างใหญ่ไพศาลขอธรรมปัญญาจงบังเกิดด้วยอานุภาพนั้นผู้ใดสถิตมั่นในการเกื้อกูลพระศาสนา ด้วยเหตุอันดีด้วยเหตุอันชอบด้วยความปรารถนาอันอยู่ในกรอบศีลธรรม ขอคุณทั้งหลายจงประสบความคล่องตัวทั้งทางโลกทางธรรม ประสบเหตุเลิศล้ำในการสร้างทุกสิ่งให้สำเร็จด้วยกรอบแห่งธรรมนั้น การใดที่จะเป็นการสร้างบารมีคุณให้เจริญยิ่งขึ้นไป ให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ให้เจริญสูงสุดเพียงใด ขอการนั้นจงปรากฏเกิดแก่คุณด้วยเหตุและปัจจัยทุกประการ ด้วยอานุภาพอันไม่มีประมาณของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยอานุภาพอันไม่มีประมาณของพระธรรมเจ้าทั้งหลาย ด้วยอานุภาพอันไม่มีประมาณของพระสังฆเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตบูชาประสิทธิ ท่านทั้งหลายตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับ Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง vandāmi, mātāpituguṇaṃ vandāmi, พระไตรสิกขาคุณัง vandāmi ด้วยความนอบน้อมสูงสุดในสิริหกประการ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูอาจารย์ และพระไตรสิกขารวมลงเป็นหนึ่ง ประสิทธิเป็นมหาบารมีธรรม จงรวมตัวเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรม ธรรมใดอันพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงรู้ ทรงเห็น ทรงเป็น ทรงปฏิบัติ ทรงบรรลุ ข้าพเจ้าขอรู้ ขอเห็น ขอเป็น ขอปฏิบัติ ขอบรรลุซึ่งธรรมนั้นทุกประการ นับแต่บัดนี้จนถึงการเข้าสู่พระนิพพานนั้นเทอญ กระแสบุญใดของข้าพเจ้าที่แผ่ไปในโลกธาตุ ท่านใดต้องทุกข์จงเป็นสุขด้วยบุญนี้ ท่านใดเป็นสุขจงเป็นสุขยิ่งขึ้นด้วยบุญนี้ ท่านใดปรารถนาจะโมทนาสาธุการ จงมีส่วนในบุญนี้จงทุกประการนั้นเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิครับ ท่านใดปรารถนาสิ่งไหนก็ตั้งจิต ณ เวลานี้เลยครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายจริงๆ นะ ใช้เวลาทุกเม็ดอย่างคุ้มค่ายิ่งๆ นะฮะ ก็ในนามครอบครัวธรรมปัญญาครับ ผมมีความภูมิใจและมีความสุขมากที่ได้ร่วมมีกันและกันเคียงข้างและสร้างบุญกับทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่เราเป็นเพื่อนเคียงข้างในการสร้างบารมี และ No people left behind คือเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ทุกคนก็พยายามฉุดดึงกันให้ก้าวเดินไป เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่างไปพร้อมๆ กัน เส้นทางการสร้างบารมีก็อย่างนี้แหละ มันยากเย็นแสนเข็ญ แต่พอเรามองไปแล้วเห็นมีกัลยาณมิตรอยู่ข้างๆ มันก็ทำให้เราสดชื่นและมีพลัง วันนี้เป็นวันที่ดีมากนะครับ เป็นวันนวมินทรมหาราช เราไม่ได้เศร้าโศกเสียใจอยู่อย่างนั้นแล้ว เราแปลงความเสียใจความอาลัยทั้งหลายให้เป็นพลังนะครับ ให้เราเดินหน้าไปด้วยความหวังว่าเราจะสร้างบุญกุศลเกื้อกูลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยิ่งๆ ขึ้น ใครที่คิดหวังสิ่งใดในทางนี้นะ ขอจงสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกประการ พบกันในทุกที่ที่มีบุญ พบกันด้วยเหตุแห่งบุญด้วยปัญญา และนี่คือไลฟ์ธรรมปัญญา วงบุญฆราวาสประกาศธรรม โมทนาสาธุการครับ